อ่า
วันนี้ก็ขอเจริญพร ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน พามาชมบรรยากาศที่ วัดบ้านหินกองวันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสอง ที่วัดบ้านหินกองก็ได้จัดงานปิดทองพระเป็นงานประจำปีนะ ปิดทององค์พระประธาน แล้วก็ ให้ ได้จัดให้มีการบูชาทำบุญดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แผ่น
อ่า
ทองคำ
อธิษฐานนะครับแล้วก็เอาตังใส่ตู้ครับ
เพื่อที่จะได้อธิษฐานไปปิดทอง
ชุดละยี่สิบบาทครับนะพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย
ปิดทองบน วิหาร นี่วิหารโยมกำลังปิดทอง
เราจิตใจศรัทธาของเรานะเราก็ได้บุญเสริมดวงเสริม
อ่าตอนนี้ก็
จิตใจ
โยม
นะ
ชาวบ้านหินกองเราก็กำลัง
มาทำบุญกันนะครับนะพุทธังก็ใส่ตู้ธัมมังก็ใส่ตู้เด้อสังฆังก็สาธุสาธุเด้อ
เดินทางมา ลอยกระทงมาปิดทองไหว้พระนะ ก็ จัดปีนี้เป็นปีที่สองนะที่
ทำบุญกันก่อนเด้อนะที่ทำศรัทธาจะได้โชคใหญ่
จะได้มีกิจกรรมให้ญาติโยมได้มา ไหว้พระอธิษฐานจิตขอพร
ๆทำบุญอธิษฐานนะจิตใจให้สดใส
นะเพิ่มพูน สร้างบุญสร้างบารมี
ใสๆครับ
ในการที่เราจะได้ปิดทององค์พระประธานพระประธานพระพุทธรูปที่
โชคดีครับมาไปเรื่อยๆนะครับนะ
ประดิษฐานประจำวัดวิหารวัดบ้านหินกองมานานนะเพราะว่า
กระทงก็มีนะกระทงนะครับนะ
วัดบ้านหินกองนี้เป็นวัดที่
ยี่สิบบาทแล้วราคาครับนะไม่มาก
ตั้งขึ้นก่อนใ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 นเขตหมู่บ้านนี้รอบๆนะ ก็มีองค์พระพุทธรูป อยู่เป็นองค์แรกนะองค์แรกประจำวัด
บูรณะสังขรณ์ วัดหินกองของบ้านเรา
อยู่ตลอด จนถึงทุกวันนี้
สร้างให้
นะก็ได้จัด
เจริญขึ้นรุ่งเรือง
ให้ญาติโยมลูกหลาน
นะ
ใกล้ๆได้มา
มากขึ้น
ทำกิจกรรมไหว้พระกัน
มาแล้วแล้วปิดทองหลวงพ่อใหญ่นะครับนะ
แล้วก็ลอยกระทงกัน ส่วนประกอบก็ ทางนู้นก็จะมี จับสลากกัน
มารับโชคนะวันนี้ก็เป็นวันพระสิบห้าค่ำเดือนสิบสองครับ
นะก็มีลอยกระทง ก็เป็นงานท่องเที่ยวกลางคืน
ประเพณีลอยกระทง
นะเป็นงาน
นะตรงนู้นก็เป็นลอยกระทงก็มา
เป็นงานบุญด้วยแล้วได้ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ได้เข้าวัดมาลอยกระทง นะเป็นประเพณี
ของท่าน
ของ
ท่าน
ประเทศไทยเราตั้งแต่สมัย
มาทำบุญ
ตั้งแต่สมัยนู่นละสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยาสมัยเก่าแก่
ราคายี่สิบบาทขึ้นไป รางวัลใหญ่เริ่มออกแล้วครับรางวัลใหญ่ มามา
มาปิดก่อนเขาได้นี่
มาปิดทองรับโชคกันก่อนเด้อ
เอออธิษฐานจิตอธิษฐานใจดีๆ ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ปีกายนี่ก็มาแม่นวะ เออมีถ่ายรูปไปกันถ่ายวิดีโอกัน
หวยออกรัฐบาลแล้วนะครับยี่สิบบาท
ไหว้พระวัดเท่านี่ละองค์แรก พระประธานองค์แรกมันบ่
ก็ได้มาก
องค์ประจำวัดเลยอ่ะ
มาแต่ก็ดีกันนะครับ
อ่าเออก็พาไปชม
อ่าช่างแก่นไม่ลุ้นแล้วนะช่างแก่น
การ จับรางวัลไข่ปลานะ
โอ้ ขนไปไม่ไหวเลย
รางวัลไข่ปลาก็ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่
อาหารญี่ปุ่นของเราก็เยอะนะอาหารญี่ปุ่น
อย่างน้อยก็เหมือนกับซื้อนั่นแหละ ยี่สิบบาทถ้าใครดวงดีก็ได้ของ
อ่า
ครับตอนนี้
เกินราคา
พ่อเอ้ยแม่ลูกหลานเด้อ
ประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ลานบุญวัดบ้านหินกองแล้ว
มาทำบุญกันเด้อนะครับ มาทำบุญรับโชคกันนะพุทธังธัมมังสังฆังเด้
ก็สิใช้เวลาประมาณ ทุ่มนึงนะครับเนาะการที่ได้กราบเรียนเชิญอดีตผู้ใหญ่บ้านของเราผู้ใหญ่อนันต์เยี่ยมชัยนะครับเนาะเพิ่นก็เสด็จมากล่าวปราศัยแล้วก็เปิด
อ นะครับพุทธังก็ใส่ตู้ธัมมังก็ใส่ตู้นะครับ เชิญนะ
กล่าวเปิดบุญ
ทอง
ลอยกระทงปิดทองหลวงพ่อใหญ่วัดบ้านหินกองของเฮาเนาะครับเนาะเพื่อจะได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกว่า ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเพิ่นได้มาพื้นที่เจ้าหน้าที่เสียงและสีจากท่านประธานกล่าวเปิดเรียบร้อยปั๊บท่าน
อ่า นี่ก็มีนกกระจอกเทศด้วย
ถ้าอยู่ ในสถานที่ตลาดนัด
มาโชว์ตัวนะ น่าจะ
ให้ท่านมองมาด้าน
มาจากประเทศไหนไม่รู้เนี่ย
ตะวันออกนะครับเนาะ ตะวันออกเฉียงเหนือน้อยๆนะครับเนาะถ้าท่านอยู่ทางวิหารให้มองไปมาทางเหนือ
ต้องถาม ต้องถามเจ้าของ อัน
แต่ท่านจะได้เห็นเสียงและสี
อันมามาจากประเทศใดนะนกอันนี้
ที่จะปล่อยขึ้นบนท้องฟ้านะครับเนาะ
มันมาจากประเทศใดล่ะโยม ซาอุบ่
ต่างต่างประเทศมันแหละครับ
บ่ เลี้ยงได้หลายปีหรือบ่
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะบ้านเฮามันเลี้ยงเขาเลี้ยงหลายฟาร์มอยู่ครับ
เขากินเนื้อมันเลย
กินเนื้อมันครับ
อ๋อตัวเดียวเลี้ยงตัวเดียวเนี่ย
ได้เลี้ยงเลี้ยงไปออเดอร์แบบเลี้ยงแบบเลี้ยงลูกครับ
เออเจ้าของเจ้าของคือจ่าเหลิมเนาะ
หนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์เรียนรู้
<laughs> จ่าเหลิมจ่าเหลิมใส่เดียว อ๋อเพิ่นไปเรียนมา มันกินลูกชิ้นบ่
ครับบอมันกินพวกหญ้าในเปียหัวหารหมูหารไก่นี่นะครับ
เอาเหรอ อ๋อ เราบ่อ๋อบ่ให้โยมมาเลี้ยงนะบ่
ครับขอเวลาจะ
เลี้ยงอยู่ครับ
สิบบาทสิบบาทเออ
แป๊บกำลังเคลียร์พื้นที่
อ๋อ นี่ขายลูกชิ้นพวกเกียว
บอกเดียว
<laughs> เอาเอาเอา
อันนี้เอาไปกินจากของน้ำ
เออเอามาโชว์ให้ลูกๆหลานๆคน ดู
ทำบุญด้วยเงินต่อด้วยเงิน ชุดละยี่สิบบาทอาสาธุเด้อคิดอะไรขอให้สมปรารถนาเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะนะ นะได้นะชุดละยี่สิบบาทนะเรื่องกระทงนะครับกระทงก็มีจ้ะนะกระทง นะและใจศรัทธาของเรานะครับมานะอยู่ด้านหน้าโบราณเรามีรูปมีเงินครับนะไปทำได้นะ พุทธังก็ใส่ตู้ยาธรรมังก็ใส่ตู้เด้อ ไปให้ไปใส่เด้อเนี่ยเราทำบุญเสริมบารมีเสริมดวง รับโชคพวกนี้ไปแล้ว ยาป่าก็ขอให้ถูก หวยรวยเบอร์กันเด้อพวกทำเกษตรกรก็ขอให้ขอให้ได้พืชผลงามๆ ทำงานก็ขอให้เลื่อนยศเลื่อนขั้นกันไป เนาะต่างคนเราต่างมีอาชีพแตกต่างกัน นะมาทำบุญรับโชครับลาภ นะครับเสริมดวงเสริมบารมี นะ
ภาษาอายุวัฒนา
เอามาด้านนี้กันเลยนะครับนะอ่านะกับได้นะครับอ่ากับ อ่าก็หลวงพ่อหลวงลูกหลานเด้อมาทำบุญกันเด้อเสริมดวงเสริมบารมี นะ สาธุเด้อ อ่าพุทธังก็ใส่ตู้นะธัมมังก็ใส่ตู้อย่าง อ่าแล้วก็สาธุเด้อสังฆังแล้วก็สาธุ
ตอนนี้ก็ญาติโยมก็กำลังทยอยมา จุดธูปจุดเทียนนะร่วมทำบุญ
ถ้าใคร นะเราก็มาเลยที่ นะให้
เออ นี่ก็บรรยากาศที่สระน้ำที่ลอยกระทงนะ ก็มี
อันนี้ดับแล้วนะครับ
น้องๆชาวบ้านหินกองแล้วก็ใกล้เคียงมา
ดับแล้วนะครับ
ลอยกระทงด้วยกันบางคนก็มากับเพื่อน ขณะนี้ก็กำลังอธิษฐาน
แล้วโอ้ เอาดินุ้ยเป็นคนทำดับไอ้ก้า
อันนี้ช่วง ประมาณสองทุ่มกว่าก็มีญาติโยมมาปิดทองพระประธาน
เป็นโสดที่วัดหินกองครับ ขอบคุณหลายเด้อนะครับถ้าทำบุญนะได้บุญนะ เสริมดวงเสริมบารมี นะ